สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เรามาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารในปี 2025 นี้เนาะ อันนี้มีน้องๆเนี่ยหลายคนนะครับทักเข้ามากันเยอะมากๆ พี่ครับผมเรียนจบปี 4 มาแล้วเนี่ย ก็คือจบการศึกษามาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้รับปริญญา ยังผ่อนผันได้อยู่ไหมครับ เห็นพี่บอกว่าผ่อนผันได้ถึงอายุ 26 อย่างเงี้ย แต่ผมเรียนจบมาแล้วเนี่ยยังผ่อนผันได้ถึงอายุ 26 หรือเปล่า ก็ต้องบอกกับทุกท่านอย่างนี้ว่าไอ้เรื่องของการผ่อนผันถึงอายุ 26 เนี่ย ก็คือในกรณีที่บางคนเนาะหลักสูตรเรียน 6 ปี หรือบางคนเนี่ยจบ 4 ปี แต่ว่าเรียนไม่จบนะครับ ก็คือไม่จบภายใน 4 ปีอ่ะอาจจะปี 5 ปี 6 อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือสามารถผ่อนผันได้จนถึงอายุ 26 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบ 4 ปีเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงอายุ 26 อ่ะ ส่วนมากแล้วจบปี 4 ก็น่าจะประมาณอายุ 23 24 ใช่ไหม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราจะสิ้นสุดเรื่องของการผ่อนผันไปเลยโดยอัตโนมัติ เพราะเราเรียนจบแล้ว ก็คือเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการการจับใบดำใบแดงหรือการเกณฑ์ทหารนั่นเอง ก็คือไม่สามารถผ่อนผันต่อได้แล้วนั่นเอง สรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเรียนจบแล้วเนี่ยนะครับปี 4 เนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่เกินอายุ 26 เนี่ยนะครับ ก็คือไม่สามารถผ่อนผันได้ละ ก็คือต้องไปจับใบดำใบแดงหรือว่าไปเข้ารับการเกณฑ์ทหารนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจบช่วงมีนาอะไรประมาณนี้แล้วมหาลัยเนี่ยยื่นทำเรื่องผ่อนผันเนี่ยช่วงเดือนมกราหรือเดือนธันวาเนี่ยซึ่งเขาจะเปิดล่วงหน้าประมาณ 2-3 เดือนก่อนการเกณฑ์ทหารอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถยื่นผ่อนผันตอนนั้นได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจะจบแล้วไอกระบวนการการผ่อนผันทหารเนี่ยมันยังอยู่ในกระบวนการที่เรากำลังจะเรียนจบ ก็คือเรายังไม่ได้จบ 100% นั่นแหละนะครับคือเราสามารถยื่นผ่อนผันได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องจบมาแล้วปีนึงอย่างเงี้ยแล้วการผ่อนผันทหารเนี่ยก็คือมันอยู่ในช่วงที่เราเรียนจบออกมาแล้วอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับงงไหมสรุปโดยรวมนะครับถ้าน้องเรียนจบมาแล้วอ่ะได้รับใบทรานสคริปต์นะครับพวกใบจบต่างๆมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือจะสิ้นสุดการเป็นนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับไอเรื่องของการรับปริญญานะมันจะเป็นแค่พิธีรับประกาศนียบัตรเฉยๆนะครับแต่การสิ้นสุดนักศึกษาเนี่ยก็คือจบตั้งแต่เราที่ได้ใบทรานสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนนะครับที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยเนาะแล้วถามว่ามันยังผ่อนผันต่อถึงอายุ 26 ได้ไหมก็ตอบตรงนี้ว่าไม่ได้ไออายุ 26 เนี่ยมันสำหรับคนที่เรียนไม่จบใน 4 ปีอ่ะก็คือเรียนปี 5 ปี 6 ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็สามารถผ่อนผันได้จนถึงอายุ 26 นะครับซึ่งเมื่อคุณครบอายุ 26 แล้วเนี่ยต่อให้คุณยังเรียนไม่จบก็ไม่สามารถผ่อนผันได้แล้วนะครับมหาลัยเนี่ยก็จะแจ้งคุณว่าเฮ้ยเราไม่สามารถทำเรื่องการผ่อนผันให้คุณได้แล้วนะเพราะว่ามันตามเกณฑ์อายุของทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคุณจะต้องไปจับอยู่ดี คือสำหรับใครบางคนที่มีชาวบ้านนะครับที่แบบเหลี่ยมไงแบบว่าเฮ้ยอายุ 26ทั้งนั้นก็เรียนจบแม่งตอนอายุ 26 ดีกว่าหรือแบบยืดไป 27 28 อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่ได้นะครับตามกฎหมายคือให้ได้แค่ถึงอายุ 26 เท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการผ่อนผันทหารนะครับว่าเอ้ยถ้าเราเรียนจบปี 4 มาแล้วเนี่ยยังผ่อนผันได้ไหมก็คือยังไม่ได้นะครับแต่ก็สำหรับใครที่แบบดูคลิปนี้นะครับอาจจะมาดูตอนช่วงธันวาพฤศจิกานะครับแล้วกำลังใกล้จะจบแล้วเนี่ยใกล้จะจบช่วงฝึกงานแล้วเนี่ยแล้วทางมหาลัยเปิดรับการผ่อนผันทหารเนี่ยนะครับอันเนี้ยเราสมัครได้ซึ่งมันจะเป็นปีสุดท้ายของเราในการผ่อนผันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องการผ่อนผันทหารในปี 2025 นี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่อยากคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยก็สามารถลองทักแฟนเพจมาได้นะครับถ้าว่าผมมีข้อมูลมีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ผมก็จบออกมาละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าสู่กระบวนการการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับเดี๋ยวดำหรือแดงหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา คุยกันอีกทีนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่วงเล่าให้ฟังขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้จนกว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ